เก็บผักพี่น้องกับสบายดีเบิดสุขุสุขคน เก็บผักหอมไปใส่ก้อยกุ้งจ้า เนี่ย เราไม่ใช่เก็บนะ เราเราหลกเอาโลด เราเล่นแบบ ถอนเลยนะฮะ บ่แม่นหยังดอกพี่น้องมันต้นมันเริ่มใหญ่แล้ว เนาะแล้วก็ถอนเอาถอนเอาไปเลย นี่ผักหอม ไปกินกับก้อยกุ้งพี่น้อง ทั้งใส่ทั้งกินกราบเลยเนาะ หักพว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 กโลด อืมไก่ก็ได้ นี่ อันนี้ งามๆเลยนะทุกคนดูสิ และนี่ก็จะเป็นผักซี ผักซีกับหอมบัว นี่กับผักซีกับไปกินกับก้อยกุ้งคือกันพี่น้องแซ่บคือกันเนาะ อือหืออือหือถอนเอาเลยเด้อ เนี่ย นี่ ผักซีก็งามงามทุกคน มันอยากงามกันแล้ว เพราะว่าปลูกบ่อน้ำเพิ่นมาปลูกผักอันนี้ใส่ นี่ ก็จะถอนเอาเยอะอยู่นะ กินแบบม่วนใส่ม่วนใส่นะพี่น้อง อืมไก่เอ้ยจะพาขอตากเลย มันสิติดเรื่องของค่อยไก่เอ้ยไก่ หย่อนออกพี่น้องอยากให้ต้นมันใหญ่ อ่ะพอแล้วล่ะ นี่ ผักชีลาวแล้วก็ผักชีไทยนั่นเอง นี่ งามๆเลยนะทุกคน เห็นไหม ไปกินกัน ส่วนผักเฮากับผู้กำลังเขียวสะอุ่มเนาะ ไปพี่น้องลงก้อยกุ้งอยู่บ้านเจนาวพี่น้องมื้อนี้ กินกับผัก คือมืดแท้ <laughs> หืม
ห้อยแมวเธอ
อันใด มาเมียมากินไก่เจ้า <laughs> ไปพี่น้องเราไปหากินก้อยกุ้งอยู่เฮือนเจนาวกัน ผักงามๆพี่น้อง
สบายดีจ้า เอฟเด็ก ลำ
ทำไมบ้านมืดจังเลย เขาก็ช่วยเขา
อืม
<laughs> ทางเดียวก็ช่วยเขา ทางนี้ มาเลือกกุ้ง เลือกกุ้งก้อย
เอากุ้งอยู่แต่เช้าเลยเห็นบ่ลูก
ทุกคน มา ผักนั่นหลายโพดพี่น้อง นี่บ่าวเอื้อเก็บลงมา อันนี้ ลุงโยดเอามาให้ ส่วนนี้ผักเริ่มลายเลยพี่น้อง แล้วก็มีหมักถั่วพูด้วยนะ เราจะกินกับก้อยกุ้งกัน ส่วนน้องฮานะยังไม่ได้ปลูกหมักถั่วพูนะ
จักงามเลยจังสิได้ปลูก แล้วเขาก็สิปูใส่กับหนานมักเตะคุบมักเตะ
ป้าไปเลือกเอาโหลด
ทิม
เบิ้ง
เบิ่ง
กุ้งบ่งาม กุ้งเป็นแก้มปุ้งแก้มเป้า
คงเป็นแก้มขาว
แต่เราไม่ได้กินดิบเด้อพี่น้อง
ที่กินดิบเด้อพี่น้อง
กินดิบกินสุก
เราจะก้อยดิบจ้ะ ก้อยดิบแล้วก็ไปืคั่ว
อ ม กระต่างและใกล้นั่นก็ได้
บ่ได้บ่ได้รู้ เป็ดคักอีหลี เป็ดละปล่อยเอามาบ่วะ มันเป็นแหมแล้วมันคืองามแต่มื้อนี้นะ
อืม
ตัวใหญ่นะเป็ดแหม
กระตาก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 ไก่กระตากไก่กระตาก
มันไข่นะ
ไก่กระตาก
จักสิกระตาก ไข่แล้วก็ไข่ก็จักสิกระตากเลยไปเดี๋ยวนะ
ปิดเอ้ยปิดกล้องไว้ก่อนปิดกล้องไว้ก่อน
อืม
มา
เบิด
พริกกุ้ง
ป่าสาวแล้วบ่ สาวกว่าแล้วเนาะ
ไม่ ปูน ปูนใหญ่โอ้
ปูนเขียวนะคือถ้าเราเอามาตื้มอีกห้าโซ่
เจ็ด
หนึ่งเจ็ด
เจ็ด ปูนเขียวนะ
เป็นสิบเจ็ด
ข้าวคั่วพริกเนาะพี่น้อง แล้วก็ปลาร้า พอกันไหม
โอ้มันพ่อละซ้ำนั่นนั่น
เนี่ย ก้อยกุ้งยำเศร้าพี่น้อง แซ่บๆอืม พริกข้าวคั่วหัวหอมอ้าวผงชูรสอยู่ไหนละมัน ฮะ บอกกุ้งเต้น
เป็นโตเลยมันเนี่ย
บ่ตำบ่ วินัวนั่นเลยเว้ยนี่นัว เอาสีขวดได้ เอามาปาดลงมามากอง
นี่มะกอกกับบีบ
มะกอกลงไปพี่น้องมาเด้อบัดสุขุสุคน
บ่บักนาวใส่น้ำบ่
บ่เอามะกอกอย่างเดียว อุ้ยสองหมากนี่ปันไดแล้วนี่ อืม เน้นเอาแล้วนะเอ้ย ต้องต่ำก็อย่า จองเน้นเอาโลด เจนาเพิ่นอยากให้ต่ำ เน้นแล้วก็ซ้ำได้ละ
เฮ็ดกินคือจะค่อยกินอยู่ห้วยขวาง
เฮ็ดได้
เอาขับปรุงปรุงปรุงแล้วเขาใส่จานมาแล้วก็เอากับเขย่าเอาเอง ปรุงเต้นเต้นถ้าเต้นไหนอันนั้นนะ
อ่า โอเคพอแล้วเอามาผัก
ทั้งกินทั้งเต้น
เอาดีๆมันจะเหี่ย นี่พี่น้องก้อยกุ้งใส่มะกอก มาเด้อมาเด้อ ซีมเนี่ยเจ้าผมมากินดิบ
ก็หอมน้อยบ่
พอแล้วซ้ำ กินกาบเอา เอาซีม ปัวมือหยิบเลย
จาง
ปลาร้านิดนึง
มันจะมีใส่เกลือนำ
อืม
ตอนนั้นนะ
ปลาร้าก็ได้ พอไหม
อืม
นัว นัวเผ็ดเค็ม นัวไหม
อืม
อีกเหรอ
วะ
ผงชูรสนะ
จะซื้อเลยสิ
ซื้อแล้ว เพิ่มอีกไหมบอ
อืมเบิ่งก่อน
อ้าว เป็นยังไง เพิ่มบ่
มันจะเร็วอยู่
อะไร โอ้ยเฮ้ย โอ้ มันลงหน่อยเด้อพี่น้อง เพราะว่ามันยังจางอยู่นะ จังหน่อยใส่น้ำอีกจังหน่อยในขวด
ใส่น้ำปลา
นะน้ำปลาจังหน่อยจ้ะ เค็มซะเนาะเค็มซะเนาะ ว่าได้แล้วนะ ขนาดเนี้ย ดูซิ ชิมเด้อนี่พี่น้อง อ้าวกูกินดิบอ้าปากพี่น้อง
พอดี
อือหือ ก้อยกุ้งจ้ะแต่ว่าบ่เต้นเด้อรอบนี้ ซิมเด้อพี่น้อง
มีตาย
อืม พอดีละ
ว่านก็ได้
นี่พี่น้องก้อยกุ้งขวดพี่น้องอันนี้ผักที่เราจะกินกับนะพี่น้องมาเด้อบ่สู่สุคน แซ่บๆน้ำกันป้ายไปกินข้าว เอา
พอดี
มันคือหลักกฎหั่นแหละมาจ้ะพอดี
สบายดีพี่น้องมาเด้อมาเด้อ
เอา
กินก้อยกุ้ง
อุ้ยเด้อจ้ะ
กินยา
เท่านิ้วบ่เข้ากล้องอืมกล้องไหนเงียงไปเชียงอยู่อ้าวก็ยังมัน
อืม อืม กุ้งยังเต้น
มาพี่พี่ เอายังมาเลย นิ้วบ่เข้ากล้องพี่น้องสบายดีปะลุงไงได้ยินแต่เสียงกันยังดี
มาเลยฮะมากินข้าวดิ บ่ไปโรงเรียนติ
จักโมงแล้ว
เกิดกับ
จักโมงแล้ว
มากินข้าวก่อนไหม
งั้นมากินข้าวมา
เจยังบ่ลงมา
ไม่ต้องกันตื่น ก้อยกินเอ้ยก้อยกุ้งกินกับผักหอม ผักชีและกระถั่วพูพี่น้องแซ่บๆไปปาก แต่ก่อนอื่นมันกินได้พออยากกิน
เราจะไปใส่
ใช่
ไปกิน
ก็ มักถั่วพูนี่เจ้ายังบ่ปลูกให้ข้อยกินอยู่นะ
ในมันมี
อืม
ซื้อมาซองนึงยังบ่ทันปลูก
บ่ทันล้างหน้าแล้วบ่เข้ากล้องได้
ห้องก็ลงมา คือพากินของแข็งแต่ว่า
กุ้งนี้
อืม
อืม
มันออกหวานๆเนาะ
อ๋อ
หวานมะกอกอะ
หวานมะกอก อืม เสียง
นะ
อืม กินหลายๆอยู่บ่เนี่ยมื้อเช้า บ่ปานใดยามมื้อเช้า มันจะแก่บ่แล้วกับหอม ถ้ากินมันจะบ่หวานบ่
มีบ่ในมัน
มี นั่นแหละเฮ็ดน้ำน้อยๆว่านในหม้องอันผักกาดอะ
เนี่ย
ผักกาดแหลุง
อืม ว่าหากินบ่ทัน
อืม
พอพอ
มันจะค่ำแล้ว
อืมพอ หนาคือกัน
ฮะยุ่งกับยาแล้ว
มันยังเช้า อย่างเฮ้ย หยา
ต้นมันบ่น้ำนั่นติ
แม่นบ่
นั่นไปตามหากเนาะ แล้วมีเขาปลูกอยู่อัน เกาหลีนะก็เห็นมันเป็นเขากล้าแล้วเขาก็ เอาแบบนี้ไปปลูก
นี่เป็นที่กินที่จะทำได้เลยพี่น้อง มันยังยังมื้อเช้าเนี่ยคืนงอกคืนงอกคือยังนี่ แต่ละคนนะ
เอาลงไปได้อ้วน
อืม
เอาลงไปได้
บักซอยมา
บอกเราลงน้ำลังเด้อ
แต่มันกรอบเนาะ มันออกที่ อันนั้น
กินข้าว
มา
อะไร
อันนี้มันมีเบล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  มันกรอบกุ้ง
เออได้ ได้อะไร
มา
แดง ได้มาพริกแดงอีก
ก็มักเล่น
อืมใส่ตำบักหุ่ง
อืม
บ่ไปโรงเรียนติ มันก็ตื่นบ่ไปโรงเรียน
เอาไปเลย ไปเลยเก็บผักมาใหายอ้อย เอาหอมหน่อยจังเรามีหรือเปล่า
นี่ก็ซื้อเอาละ
เอาละพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็สิเข้าเก็บภาพบรรยากาศกินข้าวซ้ำนี้ก็แล้วกันพี่น้องยังไม่ทราบว่าเขายีปานใดเนาะ คลิปนี้ก็ไปแล้วเด้อว่าสุขุสุขคนสบายดีเด้อ
สบายดี กินพ่อกระเพาะบ่ขึ้น